คันนี้ก็มาไกล รถเชฟเทลเบเซอร์นะครับ ใช้งานมา หกหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร แจ้งซ่อมด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ตั้งความเย็นไว้ ยี่สิบสาม ปรับที่เย็นจัดนะฮะ สิบแปด ตอนนี้ติดเครื่องตั้งความเย็นที่ สิบแปด องศา นะ ในรถเย็นได้ ยี่สิบ ในรถเย็นได้ ยี่สิบ อ่ะ ลองเติมเข้าไปสัก สองขีดอ่ะ
ไอ้เชฟโรเลตคันขาวนั่นมันของเชียงใหม่หรือของกรุงเทพ ที่ที่ที่ในลงใน YouTube
มันมีหลายคันนะครับ
นะ
เร่งเครื่องครับ สิบเอ็ด
อืม
อุณหภูมิตอนนี้ภายนอกมัน สามสิบหก
ค่ะ
ในรถได้อยู่ สิบเอ็ดจุดสี่ เดินเบาหลัง ทำระบบให้ใหม่นะครับ ความเย็นลงมาอยู่
ค่ะ
แปดจุดห้า
ค่ะ
ตู้หน้า แปดจุดห้า นะฮะ แปดจุดห้า ตู้หลังอยู่ที่ แปดจุดเก้า อุณหภูมิรอบๆรถตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดสอง เดินเบานะฮะ เร่งเครื่องหน่อยครับ แอร์ตัดนะฮะ ปิดฝากระโปรงเร่งเครื่อง หลังทำระบบใหม่นะก็ ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ นะแอร์ตัด ตัดที่ แปดจุดห้า นะฮะ แปดจุดห้า แอร์ทำงาน ตู้หน้าหลังเย็นใกล้เคียงกัน อ่าเดี๋ยวออกล้างทำความสะอาดแผงหน้าก็เรียบร้อยนะฮะ ก็สภาพกรองฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกรองฝุ่น เปลี่ยนกรองฝุ่นใหม่หนึ่งอันนะครับ เนี่ย อ่าเรียบร้อยนะครับ Protect Filter สิบสี่สองสี่นะครับ รถเทลเบเซอร์นะครับ หลังทำระบบให้ใหม่ ความเย็นหน้าหลังทำได้ดี ความร้อนระบบแอร์ไม่สูงนะฮะ ใช้งานกันก่อนนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาเอามาตรวจเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถเทลเบเซอร์